ขอบคุณครับคุณยายกรุณา คนงามมาครับกินข้าวด้วยกัน ต้มขม น้ำพริกแมงดา ดอกสโหนลวกต้ม ข่าอ่อน ผักบุ้งลวกด้วยเบ้ยคักขนาดพี่น้องดึงหัวออกหยอกๆหยอกๆพุ่นล่ะ กินกับแจ่วนี่ แจ่วบองก็มีแจ่วแมงดาก็มี แล้วแต่สิเลือกสรรเอา โอ้ยผู้ใดอยากนำเนาะ <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง ขอบคุณนะครับ ข้าวเหนียว ติบบักใหญ่เลย <laughs> ข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งมาใหม่ๆ เอ้ยเข้ากันคัก จ้ำแจ่วเป๊ะๆบัด เอาล่ะพี่น้อง เหนียว ผักบุ้งอ่อนๆดอกสโหนอ่อนๆอื้อเข้ากันครับกับแจ่ว คุยเลย คักขนาด ของหวานก็มีพี่น้อง กินดีกว่า ใส่ แซ่บดึงหัวหยอกๆหยอกๆพี่น้อง กินจะค่ำครับ <laughs> แต่ว่าข้าวเหนียว กินยามคืนมันก็ อือเป็นไรพี่น้อง มันสิย่อยยาก จำแจ่วค่ำ ครับพี่น้องลำลาพระจากครับพอสมควรแล้วเนาะคำใดบ่สุภาพวาจาใดบ่ม่วนขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่มาเบิ่งมาแยง ขอให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง